สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อเดิม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ข้างหลังเนี่ยเขียนว่า วัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ด้านข้างครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ น่าจะไม่ถึงทันหลวงพ่อเดิมสร้างนะครับ น่าจะเป็นลูกศิษย์สร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ครับ เป็นลูกศิษย์สร้าง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ความสวยสดงดงามครับ เหรียญความคมชัดเจนนะครับ แกะจากบล็อกจริงนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม มีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับผม ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บางคนเขาก็ว่าทันหลวงพ่อเดิม แต่ผมว่าไม่ทันหรอก ผมมีให้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ น่าจะลูกศิษย์สร้างนะครับผม ครับ นี่ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคน นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ ไม่ไม่ใช่ปั๊มกระบอกนะครับ ถ้าเหรียญรุ่นนี้นะ ถ้าเหรียญเก่าน่าจะปั๊มกระบอกนะ นี่ครับ สองพันสี่ร้อย ลงมันต้องปั๊มกระบอกนะ อันนี้มันน่าจะปั๊มเครื่องจักรแบบว่า สองพันห้าร้อย ขึ้นแล้วมั้ง นี่นะ นี่ครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ นี่ครับ ความเก่ายังไงก็เก่าอยู่นะ แต่ว่าน่าจะไม่ถึง สองพัน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ทำศาลาอะไรสักอย่างนี้นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ นี่ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกัน มีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้มีความสุขมากๆ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนครับ